เก้าแปด
นู่น
ไป
อ่าตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งอันนั้นน็อกแล้วนี่ตอนตัวหลังโลน
ก็แตกตัวแปดแปด
ผมมาพี่ เอาติง
อ้าวมันอยู่ในบ้าน มัน <laughs> ดับไปแล้ว อติฟี
อ่ะ
ประตูนี้ตัวหนึ่งอยู่ประตูในบ้านตัวหนึ่ง ไปบ้านนู้นแล้ว
จะน็อกจะน็อกวิ่งเข้าไปจะน็อก น็อกสองน็อกสอง
โอ้ยสวยมากเฮียที่เซฟชีวิตผม
ขับก่อนเลยฮะ พี่เขาไปไหนไปอีกตัวหนึ่ง
มันวิ่งเข้าบ้านบ้านพี่อ่ะบ้านที่พี่อยู่เนี่ย
ตอนนี้ผมจะจะ
ตัวหนึ่ง
น็อกแล้ว มาตัวนึง
โอ้ยสุดยอดครับพี่
มันจะตายหมดแล้วไงพี่มันยิง <laughs> ยิงฟรียิงฟรีเฮ้ยมีคนมาโอ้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 รับหน่อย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 
เป็นของ
เพื่อนหยุดเก็บของก่อนมันมาแล้ว ถึงแล้วนะข้างหน้าเลย
ลงมารับลงมารับ
ไอ้เฮียเตียเขาด้วยสัตว์
อ่าขึ้นมาข้างบนตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บ ออกเทนอ่าเจ็บหนัก
ตอนเทนจะน็อก เฮ้ยโอ้โห
ข้างในข้างในจะน็อกข้างในจะน็อก
เฮ้ยมือใครเนี่ย เวกอแตก
ข้างในน็อกหนึ่งข้างในน็อกหนึ่ง
เป็ดล้ม
เหรอเอ้ย ไอเนี้ยมาเอาเทนเอาเทน
คิวเวลากูอะกูคิวเวลากูคิวเวลาไอ้นรก
ออกเทนจะตายฮะ ตายหมดตายหมดตายหมด เฮ้ยผมตายผมตายวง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 
วิ่งไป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 ผมดึงให้ผมดึงให้วิ่งไป
ไอ้เหี้ย ดูเลือดผมดิ มีก่อแดงตรงนั้นนะสับเลยออกเทนอ่ะ
เหี้ยคุยอะไร
มีฮิต
โดดเป็นกุ้งเลยสัสไม่มีเหตุครับ
อ่านี่ยิงกันยิงกันมามาเราแง้มได้เราแง้มได้นิดนึง
มามามา
มาเลยฮะมาเลยฮะฟรีฟรี นี่มายิงพร้อมกันนะผมว่าน่าจะน็อกนะ
ที่เก่าเราเหรอ
ชาร์จแป๊บ
ก่อฟ้าเจ็บ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมา
สวย
มาเพื่อนมาเพื่อนน็อกหนึ่งอ่ะมีสองตีนะอีกตัวหนึ่งเจ็บแล้วก็น็อกหนึ่ง อยู่ในข้างชั้นล่างอีกตัวหนึ่ง
ผมควันชั้นหนึ่ง
อ่าเขาชุบเยอะ นี่ตอนนี้ตรงนี้เกาะทองตรงนี้เจ็บเกาะม่วงเกาะจะแตกเกาะจะแตกเกาะจะแตก
ห้องเรียนชั้นหนึ่ง หมดแล้วที่หนึ่ง
เดี๋ยวที่หนึ่งเกาะม่วงเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมต้องปั๊มนะ ปั๊บ
อ่าระวังวงนะเดี๋ยวเราสไลด์ลง
อืม
อยู่ชั้นหนึ่งฮะชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งหมดเลย
ตอนท้องตัวหนึ่งโดนไปห้าสิบ
กอดทองจะน็อกกอดทองจะน็อก
น็อกน็อก หลังหลังคนนะ
หน้าผมก็แตกหน้าผมก็แตกจะตาย
ลอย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  ลอยตาม
จะน็อกกันนัดเดียวสวยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ล้ม เจ็ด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 ก็แตกหนึ่งเลยล้มหมด
สวยสวยสวย
ไอ้เย็ดแม่มึงมาดิสัตว์กูชอบจริงๆเลยผมปั๊มสิบวิ
reset ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อน
กูชอบพวกมึงจริงๆเลยไอ้เหี้ยตอนกูเล่นตัวแบบเนี้ยมา
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เออผม วงแดกวงแดกวงแดก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ปั๊มอะไรเลยอะไม่ได้
ไม่ได้รูทเลย
เออไม่ได้รูทเลย ไม่เป็นไรไปกัน ไปครับแบตสักอัน มีของมีของมาฝากไหมเพื่อน ผม
มีแบตมาให้หกครับ
อุ้ยทำไมเยอะจัง
ผมหมายถึงผมถือแบตหกแบตให้ได้สาม
อ๋อ อ่าผมมีสามอยู่ขออันหนึ่งก็ได้
โอเค
ผมผมใช้เยอะผมสายแทง
ได้ครับ
เอานี่ซิปซิปผมเพื่อน
ปั๊มแป๊บนึงครับพี่ซานปั๊มเลือดได้พี่
โอเคข้างหน้าลงข้างหน้าลงมันเหลือสองที่สุดท้ายวงกว้างๆ ได้ยินเสียงข้างหน้ายิงกันนะมังกร
ผมมีอติผมมีอตินะ
โอเคผมไปเอาเคเบิลพันหัวเขาหน่อย เนี่ยบ้านมังกรข้างหน้าเอาในงานสแกนละร้อยเจ็ดสิบเมตรบ้านขวา market มั้ย อ่า market market market
พี่ซัน
คนนี้
หลังกูเลยนี่น่ะ
ฮะ
คนนี้คนนี้
พี่ซันพี่ซันพูดอะไรนะ
นี่มัน หลังอ่ะ
หน้ากูมีคน
โอเคโอเคตามไปกำลังตาม
ตัวกูเลย
โอ้โห อ๋อนี่ไงบนหิน
อ๋อได้เห็นได้ละเดี๋ยวผมเดี๋ยวเคเบิลเปิด
น็อกน็อกน็อก
อุ้ยสวย ซ้ำละซ้ำละซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่ง
เอ้ย
ดึงฟินิกส์นะสิบวิ
อ่าอ่าอ่าดึงแบบ
ระวังหลังนะเพื่อน market มีคนนะแต่ฝั่งข้างหลังเนี่ย นี่นี่ตรงนี้ เฮ้ย
โดนไปสิบเอ็ด
ผมยิงไม่โดนว่ะ น่าจะคนเดียวฮะ
ห้าสิบ
หลับอ่ะ
สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยหน้าผมสองตัวสองตัว
ตัวหนึ่งห้าสิบ ผมสแปมระเบิดเราไป
ก็แตกครับขาดก็แตกเอ้ยตีใหม่
ปั๊ม
ตีใหม่มาจากข้างใน
ล้ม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 ใจเย็นใจเย็น
ผมปั๊มนะผมปั๊มผมปั๊ม
ซ้ำเลยโดนตีใหม่
ปั๊มเลยครับปั๊มเลยผมทำแล้วตัวนึง
ตีใหม่มาจากข้างในไง
หลังครับหลังมาหลังมาหลังมาเดี๋ยวเราขึ้นนี่เดี๋ยวเราขึ้นนี่มามาหาผมมาผม
มา โอเคโอเคโอเคไปอยู่ไปอยู่ มีแค่เรากลับมานะ
มีตัวแอบอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
โอเค อ๋อเขายิงผม
ตอนนี้มีแค่เรากลับมานะครับ แต่เขาก็ยิงผมเหมือนกัน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตวงเรา
อ่าโดน โดนร้อยสี่
ปานติ ปานติไป
ต้องขอขอร้องให้เป็นวงเราแล้วผมมีอันติจบเลยชนะ
เขามีสามป่ะ
คิดว่านะครับ
รูทอยู่
ไม่ชัวร์นะ
รูท
มีโรบ้าหนึ่ง
โดนอีกร้อยสี่สิบ ผมเหลือแค่สองอันนะเพื่อน
อ่าผมมีผมมีผมมีห้าเท่าเดิมลงมาลงมาลงมาผมดับสาม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคุมก่อนเดี๋ยวผมลงไปเอานะถ้าไม่พอ
โอเคครับ
เดี๋ยวไว้ก่อนเพื่อน
อ๋อโลบ้าลุ้นนี่ว่ะว้า โอ้โหโอ
อ่าเดี๋ยวเราขยับตรงนี้
้ โอเคครับ
ต้องยิงให้เขาเจ็บเอ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ผมไปนะ
เดี๋ยวขวาตัวหนึ่งนะระวัง
เฮ้ยอยาก airdrop อะไร
อะไรเอ่ย มันมาหามึงแล้วโอ้ไม่ใช่เพื่อน
ทีมงานโอเคผม
ปั๊มผมปั๊ม
เฮ้ย มาว่ะไรสู้มึงเลย
ถึงละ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 
ผมปานตินะ
มันอยู่ในบ้านนะโชว์
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อืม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 บีบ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 ให้มันเล่นในบ้านไปเลย
โดนไปร้อยสี่ตัวหนึ่ง ผมจะน็อกว่ะเพื่อน แปดอันสุดท้าย ปั๊มแป๊บหนึ่งนะแต่ผมขึ้นไป
โอเค
โชว์ซ้ายยิง
เพื่อนผมไม่มีแบตนะ
โดนระเบิด โอเคผม drop ให้ผม drop ให้มา drop สอง
เฮ้ยเชี่ยผมร่วงไม่โดนไหมเนี่ยโอเครอดอยู่ โอเคครับ ปั๊มนะ
สุดหลายเต็มเลยผมหยิบระเบิดแป๊บ หน้าผมเลยบนหลังคา
โอเคโอเคใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
ผมปั๊มเซลล์ผมปั๊มเซลล์ครับ
มันเอาโดนส่องนะโชว์
อุ้ย ไม่โดนเฉยตรงนี้หนึ่ง
อืม
วิ่งอยู่ในบ้านอ่ะ
โน ดี เอ็ม พี เฮ้ยชิดบ้านเราแล้ว
เข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละฟันเลยฟันเลย
เฮ้ยเข้าแล้วโชว์
อยู่ในบ้าน
เฮ้ยโชว์หลัง
โอ้ผมโดนออกมาทำไมตัวแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยสามตัวข้างล่างแล้ว
โอ้โหจบละยิงอย่างนี้
<laughs>
มาดิ
เฮ้ยมาไม่ติด
มาดิ
เฮ้ยตัวเหี้ยปีนมาเนี่ย เออ เฮ้ย
โอ้โหพีกิปเปอร์ <laughs> ขวามันขึ้นมาแล้วเหรอ
สาระครับสาระ
ไม่ขวามันขึ้นมาแล้วนี่หว่าโอเค
จีจีครับ
โทษที
นาท้ายครับสวดแล้วสวดแล้ว โอ้สองพัน damage เลย
ไอ้เหี้ยนี่ลงใต้บ้านกูนี่อยากโดนใช่ไหมมึงอยากโดนใช่ไหม
ตกใต้บ้านวะ อามัน
อยากโดนใช่ไหมไปโดนที่อื่นไม่ใช่กูอะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยกระโดดมันลุมกูสองสามตัว
อ่า
เหลือจะเชื่อ
ชั้นล่าง
บอกเลยว่าโดนโดนเพื่อน
จิบขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง อ่าตัวอะไรวะคือเขียวออกเตนมั้ง
เอ้ยเอาข้างในบ้านก่อนได้ปะเสียงมันอยู่ในบ้านเหรอ
ข้างล่างมา เจ็บเจ็บเจ็บก่อนกับแตก เข้าเลือดบัง อ่ามีคนข้างบน หาดป่ะพี่ฟุกฮะ
ล้มหนึ่ง
ใช่ใช่ ออกไปละตัวนึง
เลือดแล้วเลือดแล้ว
น็อกน็อกน็อก
สวย สวยชุบเบส
พี่ฟุกใส่เกาะอ๋อมีละ
เอ้ยมันยิงใครอ่ะ
น่าจะตีใหม่มั้งโอเคหมดหมดหมดตีหนึ่ง
เรียบร้อย
ลองตีใหม่นะ
สี่วินะ นี่ใหม่มา
ไม่เป็นไรเพื่อน ผมเอาอยู่
อ้าวเชี่ยให้กรอบเพื่อนเลย
ขอบคุณมาก
มาแล้วมาแล้ว ชิดละชิดละฝั่งนี้
ผมขอปั๊มก่อนได้ไหมยื้อหน่อยได้ไหม
ยินเสียง ปั๊มเลยปั๊มเลย ปั๊มเลยมันทรงอยู่ ไม่กล้าเข้า
ตรงจัดในเพื่อน
อืมไม่ก็เก็บของอยู่
มาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บ
มาละ
หลัง มองไม่เห็นว่าเพื่อนเหรอ
อีกตัวหนึ่งข้างหลัง น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหน้าผม
ล้มหนึ่ง
เข้าเลือด
ล้ม
ใส่ใส่ เอาผมไม่ลงอ่ะสองคนนะไอ้เหี้ย
โอ้ ลูดโคตรแรงอ่ะตะเกียเอา เดี๋ยวไล่มันลงมาก่อน ไวๆเลยไม่งั้นมันจะยัดผมเอ้ย ใครเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถ้าเพื่อนปาอันติทางนี้อันติมันก็ทะลุออกไปอีกฝั่งหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ตรงนั้นมันอยู่ได้พี่รู้อะ
ติดเหรอ
ไม่มันอยู่ได้มันอยู่ได้
มันอยู่ได้ต้องลอยขึ้นอีกทีหนึ่งเพื่อขึ้นอ่ะปีนก็ได้
เออไอ้เหี้ย โคตรเท่อะไอ้เฮ้ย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 เท่ว่ะตรงนี้
โอ้ยเหี้ยจะไหน
ข้างบนปลาตีดักละ โอ้โหรุดน่าจะตายหนึ่งว่ะข้างบนเนี่ย
เหมือนผมจะเจอหนูอยู่ใต้เท้า
น็อกน็อกน็อกก็แตกสองเขาเลือดโอ้โหคนละหนึ่งเลยคนละหนึ่งเลยแจกคนละหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
ฟังผมนะมีตี้ใต้เท้า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างบนน็อกหนึ่งขึ้นได้ขึ้นได้เปล่าข้างบนน็อกหนึ่ง
มีตี้ใต้เท้าเรานะผมบอกก่อนนะ
อ่า conduit ฮะ conduit ก่อแตกน็อกหนึ่งแล้วนะแล้วก็ conduit ก่อแตกแล้ว
ล้ม
น็อกน็อกน็อกใส่ ทำให้หน่อยผมจะเอาเกาะ
ช่วยหน่อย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 
มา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 
อย่าพลิกอย่าพลิก
เข้าเลือดเข้าเลือด
จะตาย
ชุบเลยชุบเลย โอ้ยของมันเยอะมากเลยอะที่เนี้ยมันไปเอาของมาจากไหนเยอะแยะมา
ติ๋มไงเพื่อน
ไม่ติดตะลวยเนี่ยอ่ะแบตสิบสองอันดับ
ฮะนี่แปดสิบสองอัน มันพีคง่ายด้วย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีบนตึก
บนหลังคาข้างบน
ผมรอยิงได้ กี่ตัววะพี่ฟุก
ร้อยยี่สิบตรงนี้ร้อย
พี่
ไม่รู้เห็นวันนึงนะปั๊มแป๊บ
ยี่สิบตรงนี้ยิงหน่อย กูเองแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ยเด็กเปรตเนี่ย
ระวังหลังเลยที่นี่ ปีนขึ้น เจ็ดสิบคอนดุต
ไม่ได้ละไอ้เหี้ยมันมอง
ผมผมไม่มีติว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมองผมสองตัว
ข้างบนนี้มีหนึ่งใช่ไหม
ไม่มันลงไปแล้ว
สองสอง ระวังตี้ข้างๆเกิดมานะ
ก็ ก็จะแตกโลบ้า เฮลวี่หมด
เมื่อกี้เพื่อนหน้าเปลี่ยนปืนอะ
เจ็บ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  ไม่เป็นไรผมได้เจ็ดสิบนัดอยู่ อ้าวขวาก็มีเหรอ
อืมขวามันมี
มีมันมีสองตี้จะเป็นหนูหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ
โอเค โอเค ตรงนี้วงไหม ไม่วงโอเค
วงวง
ต้องขยับอีกทีข้างหน้า
ตรงนี้วง
วงปะ
วงวงอยู่ได้
เพื่อนมาเอาเก็บอาร์คไปก็ได้ไปถ้าไม่มีกระสุนอะ
ได้อยู่แล้วเจ็ดสิบเก้านัดอยู่
กันแน่
เพื่อนจะขึ้นเหรอ รออันติผมก่อนได้ปะยังไม่มีติอ่ะ โอ้เพื่อนผมก็แตกอยู่นะ ตีขวาฟรี
ขึ้นบนได้ขวาสิ
จะล้มสองแล้ว
ล้มไปแล้วตัวหนึ่งล้มหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งจะล้ม
ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวอีกตี้มา ผมปั๊มนะ reset นะเพื่อน
เฮ้ยคนหนึ่งไปไหน
ไปช่วยเขายิงเราหน่อย
หมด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 แล้วหมดแล้ว ตีใหม่ครับผม
มันมาแล้ว
คนเดียวป่ะผมขอแตะหน่อยดิ
โอ้โหเฮียโดนทุกเม็ด สู้เขาเพื่อน กลับบ้าน สวย
โอ้ยเฮียกูขนาดกูยิงแบบมั่วๆนะเนี่ยเฮียที่นี่ยังตายเลย
กูพูดเล่นนะสัส
อ้าวก็ชมมาก็รับดิ
ครับผม